นะฮะเราอยู่ในนี้จะเป็นพระราชวังของราชวงศ์เหวียน ซึ่งเป็น ระบบกษัตริย์สุดท้ายของเวียดนามนะครับ พระราชวังแห่งนี้เขาจะแบ่งเป็น 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นที่เรากำลังยืนเนี่ยจะเป็นชั้นที่แรกชั้นแรกของพระราชวังนะซึ่งนะฮะในยุคก่อนนะครับก็จะเป็นนะฮะเขาเรียกว่าคนธรรมดาทั่วไปเขาสามารถเข้ามาได้ แต่ถ้าเป็นกำแพงชั้นที่ข้างหลังของเราเนี่ยจะเป็นกำแพงที่คนทั่วไปไม่สามารถเข้าไปได้นอกจาก กษัตริย์ หรือว่าเป็นคนที่เป็นขุนนางเท่านั้น หรือว่าจะเป็นคนใช้เท่านั้นถึงจะเข้าไปได้นะครับกำแพงที่เราเดินมาเมื่อกี้จะเป็นกำแพงชั้นแรก ซึ่งจะเป็นกำแพงป้องกันโจมตี ป้องกันศัตรูจริงๆ ก่อนที่จะเป็นกำแพงเนี่ยเราจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำตัวนั้นก็จะเป็นห้องน้ำที่ ขุดเอง แล้วก็เป็นห้องน้ำที่กันศัตรูอีกทีหนึ่งนะครับ พระราชวังแห่งนี้นะฮะรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคือ 8 ตารางกิโลเมตรนะครับฝั่งนี้นะครับจะอยู่ที่ 2 กิโลเมตรก็ลึกลงไป 4 กิโลเมตร เขามีทั้งหมดอยู่ 12 ประตูนะมันจะมีป้อมยามต่างๆ แต่ละจุดนะเพื่อที่จะเอาปืนออกมายิงที่ศัตรูที่เข้ามานะครับ ข้างหลังของเรานะครับจะเป็นเสาธงนะซึ่งสมัยก่อนจะขึ้นธงของกษัตริย์ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นจะเป็นธงของเวียดนาม เสาธงนี้ถ้ารวมเบ็ดเสร็จตั้งแต่ฐานขึ้นไปจนยอดเนี่ยจะเป็น 33 เมตร ห่างจากตัวพระราชวังนี้ไปที่ทิศตะวันออกนะก็จะเป็นทะเลนะฮะ13 กิโลเท่านั้นเองนะฮะจุดข้างบนเสาธงนั้นก็จะเป็นจุดค่อยทางหากคือจุดหนึ่ง ซึ่งทหารเนี่ยค่อยเปลี่ยนกันขึ้นไปข้างบนนั้น แล้วก็เอาแต่ว่ากล้องส่องไปที่ท่าเรือที่ทะเลเพื่อที่จะนะป้องกันศัตรูดูว่ามีศัตรูเข้ามาไหมทำไมเขาทางถึง3ชั้นด้วยกันนะ3ชั้นเนี่ยก็หมายถึง ดินฟ้าแล้วก็คนอยู่ด้วยกันนะครับนะเนื่องจากที่ตอนนี้ข้างในเขาบูรณะอยู่นะครับเราเดินไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะครับ เราก็แค่อยู่แค่ภายนอกตรงนี้ เข้าไปข้างในได้ไม่เข้าได้นะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นทางวันเวซึ่งเราถ้าเราเข้าเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะออกไปข้างหลังเลยนะเสียเวลาเป็นชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะถ่ายรูปจุดตรงกลางเสร็จแล้วก็ซิกโลก็จะรอเราอยู่ข้างหลังฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายรูปกับปืนใหญ่ก่อนนะครับ เสร็จปั๊บเนี่ยก็ไปจุดตรงกลางนะครับนะ